สวมชีพกราบบังคมบรมนาถ ขัตติยราชกษัตราสง่าศรี ภูบดินทร์ราชาพระจักรี รวมชีวีน้อมภักดีถวายพระพร ดิถีงามยามมงคลดลสวัสดิ์ ทศรัตน์เฉลิมพระชนมพรรษา ทะทรงเป็นจอมกษัตริย์นักพัฒนา ส่งเสริมงานจิตอาสาพระราชทาน ทรงบำเพ็ญพิริยะพระราชกิจ ทั่วสารทิศราชปีเปรมเกษมสาร น้ำพระทัยลินหลั่งดังสายทาน ทุกโครงการสารก่อเกื้อเพื่อประชา น้อมอัญเชิญเทวรัตนตรัย อภิบาลป้องกันภัยทุกทิสา พระพรานามัยสดใสไร้โรคา พระชนมายุยืนยงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพเจ้า ดร.ปราศัยประวัติรุ่งเรือง ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ SBAC สะพานใหม่ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ และนักศึกษา